นะครับผม ประจวบ FC นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นทีมจากหัวหินหรือเปล่าแต่ว่าเกมเริ่มแล้วครับ ตอนนี้ผู้เล่นของราชนาวีนะฮะที่ได้บอลอยู่นี่ก็คือมาโชแองเจโรมาชูก้านะครับไล่จากผู้รักษามีเดฟกับอมรโอเคครับชมเกมนะครับประจวบนี่เปิดมาว่าไอเดวโดได้บอลต่อ 1-2 กับหมายเลข 6 ของประจวบยังได้ครับลูกนี้จ่ายให้ไอเดวโดสับไกลโอ้โหเปิดเกมมาก็แรกเลยครับ จานเป่าแปลกมากครับดิวนี่
ครับผู้บรรยายก็งงนะครับ ก็หลังจากการที่จะ
ฟรีคิกปิดวิญญาณฉายานี้ได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายมาโชว์เล่นสั้นให้เดียวขอเข้าไปทางในเขตโทษลูกนี้แม่
ให้เรวาโดครับเรวาโดยังจำประตูตัวเองได้ครับ
ดิวเปิดเข้าไป ต่อครับอมรพลิกสวยลูกนี้อมรมองเพื่อนอมรจ่ายทะลุออกไปทางขวาสวยครับเดียวหลุดไปทางขวาดึงบอลไว้ คืนมาให้อมร 1-2 กับเดฟดึงบอลคืนมาคืนกลางลูกนี้ยังได้ครับนิกยังเก็บบอลไม่ได้ นิกโคตรเบส่งให้กับจ่าสดกระยิกกระยักออกไปทางซ้ายให้กับดิวดิวมองเพื่อนลูกนี้ไปอิวไปเองฮะ แบ็คขวาของประจวบไทยของเราพัฒนาขึ้นมาก อมรอยู่ที่บอล อมรเปิดมาที่เสาสอง จุนขึ้นครับแม่จุนมงกลับไปแต่ติดเนโต้ตัดบอลได้ แม่ลูกนี้จ่ายสั้นไหมฮะแล้ว ประจวบตัดบอลได้ ประจวบออกนี้ลูกเนโต้มาทางซ้ายอันตรายครับ เนโต้เปิดไปทางเสาไกลแต่ว่าลูกนี้โอ้โหจังหวะเดียวครับ ประจวบยิงจังหวะเดียวแต่โจ้เซฟไม่ได้
ดูถนัดของดิวครับ
ปฏิกิริยาไวมาก ยังแกะไม่ออกครับ บอลอยู่ที่ประจวบเนโต้แก้บอลเนโต้ลากบอลเองเนโต้ลากฝ่าไปสองเข้าเขตโทษ เนโต้ลูกนี้แม่ โดพลิกบอลได้ลากจี้เข้าหากองหลังราชนาวีออกไปทางขวาให้กับ ลูกนี้ปั่นลงไปครับแม่แต่เข้าซองโจ้ครับจวบลากตัดเข้ามาเองครับลูกนี้ต่อให้กับเนโต้สับลูกนี้โอ้โห
สับเข้ามาอย่างเดียวนะครับไม่รับทายผลทางอื่น
ทั้งฤดูกาลเราทำได้2ตัว
ก็บายบายนะครับมีผู้ดี
โอ้ยน่าเป็นห่วงฮะสำหรับ เจ้ากลิ้งฮะต้องหามออกมานะฮะ
โอ้ยตายตายตาย
จากภาพนะครับ เห็นไหมครับโอ้โหต้องน่าห่วงครับน่าห่วง มาชูก้ายืนจังก้าอยู่ที่บอล
ครับระยะนี้ก็ทำได้มาแล้วครับ
มาชูก้าลูกนี้
ที่ Air Force United ปกติหัว
ยิงไปครับแต่ว่าติดกำแพง สีเลยลูกนี้ประจวบเปิดเข้ามาครับเปิดกลางประตูลูกนี้โอ้โหได้ขึ้นมงฮะ แต่ว่าลูกนี้ครับมงออกไปฮะแต่เป็นทีเด็ดของเขาอยู่นะครับสำหรับเจ้าเอกนะฮะวุฒิชัยอสุชีวะนะฮะไออสุชีวะนะฮะ นามสกุลนี้ต้องอ่านดีๆนะฮะลูกนี้อันตรายครับเจ้าเอกยังได้บอลอยู่เปิดไปให้เอเดวาโดแต่ติดฮะ
ครับ ก็คือเขาต้องมงนะครับ เพราะว่าไม่ได้มงก็ ไม่มีการทดเวลาการแข่งขันนะครับจบไปในเวลา45 นาทีครับ เรื่องความเร็วอินเทอร์เน็ตในวันนี้ก็ที่สนามก็ความเร็วใช้ได้เลยนะครับ วิ่งถึง 1.5 เมก ก็พอเพียงกับการนำสัญญาณให้ท่านได้รับชมอยู่ทางบ้าน หลายๆคนก็เสียดายนะครับรู้คำตอบแต่ว่า ยังไม่ได้ร่วมสนุกกับพวกเราครับ
เตอร์เลยครับลูกนี้ โน่ส่งพักออกให้กับมาโช มาโชดึงบอลต่อส้นให้กับดิวดิวเล่นสั้นกับมาโชอีกที ตรงนี้เช็คอยู่นะครับ จบบังต่อครับ ตรงนี้เจ้าโอเซฟไม่ได้ ประจวบได้ฟรีคิกทางฝั่งซ้ายของสนาม เปิดเข้าไปในเขตโทษ ลูกนี้ได้มงครับแต่ว่า มาโชไล่กดบอลไป มาโชมองในเขตโทษแล้วเปิดไปทางเสาไกลลูกนี้เป็นเจ้าโน่ครับโอ้โห เจ้าโน่ฮะทีเด็ดของเขาคือลูกโขก เกือบกดสู่ติดครับสำหรับราชนาวีครับจังหวะนี้
ราชนาวีเปลี่ยนแปลงเลยครับ
เปลี่ยนยกทีมครับเปลี่ยนมาเยอะเลยฮะ
นิดหน่อย
น่าจับตามองนะครับนักเตะเยาวชนลูกนี้มาดูนะครับโน่ออกไปทางขวาให้กับนักบอลราชนาวีแล้วบอลยิงลูกนี้โอ้โหกดเซฟยังไงแม่โอ้โห คึกคักเลยครับเปลี่ยนไปค่อนทีมนี่ ประจวบเปิดยาวไปทางซ้ายให้เนโต้ เนโต้จึงเอาโหลูกนี้โต้ชิงบอลกับได้เนโต้ยิงครับลูกนี้ โอ้น่าเสียดายครับไม่เป็นไรครับนี่คือเกมอุ่นเครื่องครับแฟนบอลราชนาวีก็ปรบมือให้กับทางประจวบครับ
อืมครับ ไม่ช่วยครับ
ที่สามารถเจาะราชนาวีเข้าไปทำประตูได้ครับตอนนี้ประจวบนำราชนาวี1-0ในเกมอุ่นเครื่อง เจ้ากี้ ลองจับไปยืนวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วกี้เปิดเข้าไปในเขตโทษ ลูกนี้เอาลูกนี้ยังไงครับแม่ชิงบอลได้ นี้ราชนาวีส่งผู้เล่น เยาวชนลงมาถึง2ตัวนะครับเบอร์34นะรองเท้าสีเหลืองนะผู้เล่นใหม่ของเรานะครับวันชนะนะครับที่มาจากอาร์มี่นะครับเคยเล่นให้กับสระบุรีมาก่อนนะฮะเราก็ยืมต่อบางทีนะครับ ตอนนี้ย้ายมาบรรทมเกมต่อครับต้องได้บอลลูกนี้
อืมตัวใหญ่
เจ๋งแต่บอลทางกาบขวา ต่อให้กับกี้ กี้ขอเข้ามาในเขตโทษลูกนี้โน่ใช้โน่โหทักษะของเขา แม่ลูกนี้สวยครับขอตัวจากทางฝั่งขวานะครับ
ไป
โน่แล้วก็โน่
โน่โขกเต็มหัวชนคานแต่จานบอกว่ามันล้ำหน้า
ครับราชนาวี
เออเอาดิ
ครับ
เออให้มันเล่น
ครับ
ไปมองเพื่อนเปิดยาวให้กับลิขิตลูกนี้ลิขิตชนะไหมลิขิตชนะครับลูกบอลลูกนี้แม่แต่ว่าโกประจวบออกมาตัดไม่ได้ อาร์ตที่บอล อาร์ตคอเข้าไปเสาสองลูกนี้ไมค์โอ้โหพยายามที่จะเบียดเข้าไปมงแต่ว่า ราชนาวีตัดบอลได้ไหมไม่ได้ครับบอล รัตนะอยู่ที่บอล รัตนะหยอดไปในเขตโทษเสาสองลูกนี้ยังไงประจวบตัดบอลลงมาได้บอลอยู่ที่กี้ทางกราบขวากี้หยอดกลับเข้าไปลูกนี้โน่ขึ้นแล้วโอ้โหแต่ว่าโกประจวบตัดไม่ได้ ยังไม่หลุดครับราชนาวียังเก็บบอลแล้วไม้เปิดกลับเข้าไป เนโต้เคลียร์ไม่ขาดฮะ ราชนาวียังเก็บบอลได้อยู่ที่กี้
ดีทำไง
กี้โยนเข้าไปอีกทีนึงบัมเข้าไปลูกนี้โน่ขึ้น แม่ แฟนบอลถึงก็ร้องฮือฮะแต่ว่าลูกนี้ประจวบตัดบอลไม่ได้แล้วยังได้อยู่ประจวบ
ไมเคิลมันเข้า
ให้บางเล็กบางเล็กลากเข้าใส่ลูกนี้เปิดให้กับเกาหลีใต้ของประจวบเกาหลีใต้ยังไปต่อเอง เจอกับเจ้าบิว สองตัวครับตัวนี้ลงเข้าไปโอ้โห ให้กับลิขิตลิขิตไล่กวดบอลไปแล้วทางกราบขวาลิขิตเก็บบอลได้ ลากตัดเข้ามาลิขิตจ่ายสั้นให้เจ๋งแต่ว่าประจวบแต่บอลได้ให้เนลากไปเองส่งให้กับเกาหลีใต้เกาหลีใต้ต่อสั้นกับเนโต้ลูกนี้เนโต้หลุดไปแล้วเจอกับไม้เอาไม้ลูกนี้เนโต้ยิงครับโอปัดไม่ได้
ครับ
น่าเป็นปลายเคลียร์ออกไป
เปิดแรกกันแล้วครับเกม ก็ผลมัด
ประจวบยังจี้เข้าไปอยู่ประจวบยิงลูกนี้ครับยังติดอยู่แต่บอลยังไม่พ้นอยู่ที่ประจวบยิงอีกทีเกาหลีใต้แต่โอเซฟไว้ได้ โอ้ มันชนะออกขวาให้เจ๋ง เจ๋งเล่นสั้นกับลิขิต
ยิงดิ
ลิขิตยิงครับลูกนี้โอ้โหสับไกลลูกนี้ถือว่าตัดสินใจได้ดี
เป็นไปตามคาดนะครับสกอร์ หวังว่า เวลาเราขึ้นนำแล้วนะครับแล้วก็จะต้องเจอเกม บุกก็เป็นทีการสวนกลับ
สี่ ปลายทางบอลทางซ้ายให้กับอาร์ต อาร์ตต่อสั้นให้กับลูกนี้เบอร์34ครับตัวอะคาเดมี่ของราชนาวีนักกูทีเดียวลงตับบอลสั้นลูกนี้ลิขิตยิง เรียกเสียงฮือจากแฟนบอลทหารน้ำได้กราวเลย ราชนาวีแต่บอลได้ เล่น1 2 3 4ออกไปทางขวาประจวบแต่บอลได้แต่ว่าลูกนี้ใจขาดลูกนี้เจ๋งครับวิ่งกดไปลูกนี้เจ๋งยิงแล้วยังไงไม่เข้า โอ้ ทำได้ดีครับสำหรับเจ้าเจ๋งนะฮะนักฟุตบอลเยาวชนของราชนาวีนะฮะตัดบอลได้อยู่กลางสนามนะครับทำ 1-2กับเพื่อนแล้วลากจี้เข้าไปตัดสินใจยิงนะแต่มันหลุดกรอบออกไป
ครับ ครับสำหรับผู้ที่อยากได้หมวกนะครับเรามีหมวกมอบให้นะครับหมวกราชนาวีเพียงท่านโทรเข้ามาทายว่าในเกมของราชนาวีที่เสมอกับสุพรรณ1-1นั้น ใครเป็นผู้ทำประตูให้กับทีมได้ดังใจคิด
บอลชนะ ยังดึงบอลไว้อยู่ให้กับปาย ไปต่อให้กับเบอร์34ครับในนี้ก็เยาวชนครับให้กับอาร์ตอาร์ตต่อให้กับ34ครับ34ราชนาวีนักเตะอะคาเดมี่เปิดตัดเข้าไปแต่เปิดขาด
ครับ ครับเชิญครับ ตอบว่า ตอบว่าแองเชโลมาชูก้า อยู่บ้านฉางนะครับ ก็เดี๋ยว ตอบมาว่า มาชูก้าแองเจโลมาชูก้าเป็นผู้ทำประตูให้ราชนาวีที่เสมอกับสุพรรณ1-1นะครับ เดี๋ยวผมจะถามทีมงานว่าถูกไหมนะ แล้วก็ติดตามได้ทางเพจ ทีมราชนาวีทหารน้ำ
หมวกจะออกหรือเปล่านะครับที่คุณฟุกโทรมาชมเกมมันต่อครับอีกประมาณไม่กี่นาทีก็จะหมดเวลาแล้ว อะคาเดมี่ราชนาวีได้บอลออกไปทางซ้ายอาร์ตเปิดลูกนี้เสาสองมีใครไม่มีครับลูกนี้เจ๋งตบกลับเข้ามาแล้วเป็นลิขิตลูกนี้ยิงลิขิตยิงติดเซฟประตูแล้วยังไม่พ้นครับลิขิตยิงอีกทีโอ้โห โกของประจวบวันนี้ต้องบอกว่าเป็น man of the match แล้วฮะ โอ้โหเป็นเกมอุ่นเครื่องที่น่าตื่นเต้นจริงๆครับวันนี้ อุ่นเครื่องระหว่างราชนาวีกับประจวบ เจ้าเจ๋งอยู่ที่บอลมุมธงฝั่งขวาเปิดไกลมาลูกนี้กลางประตูไม่ขึ้นแล้วลูกนี้ไม่โขก
โอ้โห
แม่เข้าครับเข้าไปแล้วครับเข้าซอง
เข้าเลย
ของโกประจวบ
ครับ
โอ้รู้เรื่องไม่บอก พอยพี่34อะไรนะ เห็นรู้เหรอเบอร์34ชื่ออะไร
ครับวันนี้เกมแข่งขันจบแล้วนะครับ ก็ พบกันในโอกาสข้างหน้าวันต่อไปนะครับ จะแจ้งให้แฟนบอลของเราให้แฟนคลับของเราได้ทราบทางช่องทางการสื่อสารต่างๆครับ โดยเฉพาะทางเพจทีมราชนาวีทหารน้ำนะครับ วันนี้ก็รายการที่นี่ราชนาวีครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีนะครับ